ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CozTul Channel วันนี้เป็นวันที่ 11 และ 12 เอ๊ะ ทำไมเราต้องถ่าย 2 วันในคลิปเดียว เพราะว่าผมลืมลงครับเมื่อวาน ก็เลยเอามารวบเลยทีเดียววันนี้ดูกันจุกๆ 2 วันไปเลย เดี๋ยวก็จะถ่ายบางช่วงบางตอนนะครับ เท่าที่ผมถ่ายได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ตอนเช้าของวันที่ 11 นะครับ เราก็ได้ออกกำลังกายเหมือนเดิม 60 ครั้งต่อ 1 รอบ นั่นแหละครับ ก็ออกกันเลย อีกนิดเดียว เรียบร้อยครับสำหรับครั้งแรก รอบแรกในวันนี้นะครับ ต่อไปไปตอนเที่ยงกันเลยครับ ตอนเที่ยงของวันที่ 11 นะครับ เราก็ได้ออกกำลังกายเช่นเดิมครับ 60 ครั้งต่อ 1 รอบนะครับ ลุย อีกนิดเดียว เรียบร้อยครับสำหรับตอนเที่ยงนะครับ เรามาสกิปกันที่ตอนเช้าของวันที่ 12 กันเลยครับ ตอนเช้าวันที่ 12 นะครับ แม่ชุดนอนมิกกี้เมาส์น่ารักเชียวนะฮะ เราก็ออกกำลังกายเช่นเดิมนะฮะ 60 ครั้งต่อ 1 รอบ ไปกันต่อ อีกอึดใจเดียวเท่านั้น เรียบร้อยครับสำหรับวันที่ 12 ตอนเช้า ข้ามมาตอนเย็นเลย ไป ตอนเย็นรอบสุดท้ายของวันนี้นะครับ เราก็ออกกำลังกายเช่นเดิมครับ 60 ครั้งต่อ 1 รอบ ลุย เอาให้ได้ เอาให้ไหว เรียบร้อยสำหรับ 2 วันนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมดูต่อและติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ